ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาพบกับกบอีกแล้วนะคะ อาจจะหัวขาดนิดนึงเนาะ กบไปตลาดมานะคะ มาดูกันว่ากบได้อะไรนะคะ แต่กบได้มาเยอะนะคะ อย่างนี้เลยมาดูกันเนี่ย เยอะมากอยากให้เพื่อนๆชม มาดูกันว่ากบได้อะไร กบได้ของมาเยอะเลยนะคะ แต่กบอยากให้เพื่อนๆดูนี่ แป๊บนึง กบได้นม แลคตาซอยมานะคะอ๋อไม่ใช่ไวตามิล กบได้ไวตามิลมานะ
เด็กไหน
เด็กนาด <laughs> เด็กนาดนะคะ แล้วก็ กบก็ได้ของมาหลายอย่างเลยนะคะเพื่อนๆ แต่ว่า กบก็จะให้เพื่อนๆชมว่า กบไปร้านจินนะคะ กบก็ได้ไอ้ ปาต้องโกมานะคะ อันนี้ปาต้องโกยี่ห้อเก่าไม่มีนะ ก็เลยได้เอายี่ห้อใหม่มา ไม่รู้ว่าอร่อยไหมนะเนี่ย กบได้ใบ อ่าผักกระแยงนะคะ เพื่อนๆ กบจะเอามาทำเอง กบมีเมนูในใจกบได้นี่มาเดี๋ยวหาไม่เจอ เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ไปเจอนี่ รอบนี้ไปเจอ fish cake นะคะ ปลา อ่าทอดมันปลาของสามีนะคะหืมเดินไปที่รักมาแล้ว ถูกใจเขาแหละเพื่อนๆ นี่กบไปเจอแทน ปลาดุกนะคะเพื่อนๆ นี่ตัวเล็กกว่าอ่าปลาดุกที่กบเคยซื้อมาหัวกบขาด ไม่เป็นไรเนาะตัวเล็กกว่านะคะเพื่อนๆ ในราคา เจ็ดเหรียญนะคะ สองร้อยสิบบาท นี่กบได้ปลาซิวมา กบไม่แน่ใจว่าปลาซิวหรือปลาขาว ปลาขาวนะคะเพื่อนๆแบบนี้ เห็นไหมอ่ะ มันกบอยากกินหมกปลาซิว กบไม่แน่ใจนะคะเพื่อนๆ กบคิดว่าปลาซิวแหละ <laughs> นี่แหละค่ะที่กบอยากให้เพื่อนๆชม กบก็ได้ของมาหลายอย่างนั่นแหละ อันนี้เช็ค นี่ ได้ มะพร้าวมาหนึ่งลูกนะคะเพื่อนๆมะพร้าวอ่อนเขาบอกว่ายังโคโคนัท แต่กบไม่แน่ใจนะคะว่ามันจะหวานหรือว่าอ่อนไหมนะคะแต่ถ้ามันแน่นๆหนักๆน่ะหนักๆนะคะเพื่อนๆหนักๆแล้วก็แน่นๆไปว่าอ่อนจริงหรือเปล่าไม่แน่ใจ ได้อันนี้มาส้ม ได้ส้มแบบนี้มาสองลูกนะคะ นี่ แต่กลิ่นเหมือนส้มโอเลยนะคะเพื่อนๆ กลิ่นเหมือนส้มโอ แล้วก็ได้นี้มาสองลูกนะคะเพื่อนๆ สาลี่นะคะลูกใหญ่มาก เท่าหน้ากบเลย สาลี่ลูกใหญ่มากเลยนะคะเพื่อนๆนี่ได้มาสองลูก แล้ว กบก็ จะไม่พลาดนะคะกบก็ได้นี่มาอีกใบตองใบตองอันนั้นกบ ทำข้าวเหนียวนะคะเพื่อนๆข้าวเหนียวข้าวต้มมัด ข้าวต้มมัดหมดเกลี้ยงเลยนะคะทั้งห่อเลยนะ กบก็เลยอยากกินใน บ้านกบอาจจะรกนิดนึงนะคะกบก็เลยอยากกิน หมกปลาเนี่ยค่ะเพื่อนๆกบก็เลยซื้อใบตองมา ใบตองแช่แข็งมานะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะกบก็ ของก็ปกตินะสิ่งที่แตกต่างก็ มีแค่นั้นนะคะเพื่อนๆได้มะละกอมาอีก ลูกใหญ่มาก ได้มะละกอมาหนึ่งลูกไม่พลาดกบว่านะถ้าเราไปร้านเอเชียเนี่ยนะ เราก็จะไม่พลาดนะคะที่จะซื้อมะละกอเนาะ ก็กบก็ได้มาเยอะมากนะคะกบก็ ก็เยอะมากเหมือนกันนะคะเพื่อนๆตก กบต้องขอโทษด้วยนะคะถ้าโดนรองเท้าเนาะ กบก็ได้เยอะเหมือนกัน นี่ถุงนี้ก็จะเป็นพวกหน่อไม้ ปลากระป๋องแล้วก็น้ำตาลน้ำตาลมะพร้าว ถุงนี้ก็จะเป็น หอมแดงกบว่าของแพงขึ้นนะเพื่อนๆ กบว่านะเดี๋ยวนี้ไม่รู้สิคะกบว่าราคาของแพงขึ้นอันนี้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวกบจะลุกให้เพื่อนๆชม นี่ กบได้ของ เท่านี้นะ กบจ่ายไปร้อยสามสิบเหรียญนะคะวันนี้ แพงมากกบว่า กบไม่แน่ใจว่าของขึ้นราคาหรือเปล่าแต่กบคิดว่าของราคาแพงขึ้นนะคะ นี่กบได้นี่มา จะมาทำสาคูไส้หมูให้สามีกินนะคะ ถุงนี้ก็จะเป็น มะเขือเนาะแล้วก็เห็ดนางฟ้ากบจะมาต้มยำปลา เนี่ยค่ะ กบจะมาต้มยำปลาให้สามีค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็หน่ออันนี้ก็หมูบดนะคะ มาม่า <laughs> ได้มาม่ามา ได้แป้งมันนะคะเพื่อนๆได้มาม่าแบบนี้มาเนาะแล้วก็แป้งมันอันนี้ก็จะเป็นใบโหระพานะคะคะน้า กบเอาแป้งมันมาทำอะไรรู้ไหมเพื่อนๆกบเอาแป้งมันมาทำ ถูกใจแล้วก็ติดใจ เอามาทำเส้นใหญ่นะคะเพื่อนๆ ทำกินเองแล้วก็ทิ้งเอาไว้นานก็ ก็ยังแบบนุ่มอยู่นะคะแล้วก็มะกะทิมะพร้าวยี่ห้อเก่าอะที่กบใช้ประจำมันไม่มีนะคะกบก็เลยเอาอร่อยดีมานะ เนี่ยก็ประมาณเนี่ยค่ะอ๋อนี่ลูกลูกชิ้นนี่ก็ขาดไม่ได้เลยนะคะเพื่อนๆ แต่บ้านกบทานเนื้อเนาะ กบก็ มีทั้งเนื้อแล้วก็มี เนื้อล้วนอันนี้เนื้อเอ็นนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆแล้วก็วุ้นเส้น อันนี้มาม่าแบบนี้อีก กบก็ได้มาม่าแบบนี้มาอีกอันนี้ต้มยำกุ้ง ต้มยำกุ้งนะคะเพื่อนๆแล้วก็หมูแดงโอ้ยนี่กบ อยากกินแหนมเนือง กบเลยซื้อผงหมักแหนมเนืองมานะคะเพื่อนๆ อยากกินน่ะ อยากกินอยากกินเดี๋ยวกบจะทำเลยแล้วมากินกับใบ แป้งเออเขาเรียกอะไรอะคะเพื่อนๆกบ นึกไม่ออกอะ อะไรอะ แป้งแผ่นแป้งที่นำไปแช่น้ำอะค่ะแผ่น แผ่นปอเปี๊ยะสดนะคะเพื่อนๆเนี่ยเอาเอาเอาเนื้อหมูนะคะหมักหมักหมักแล้วไปย่างเนาะ แล้วก็ อุ้ยพูดแล้วก็อยากกินอะน้ำลายไหล เออกบเคยไปกินร้าน อันนี้กบซื้อไก่มาสองแพ็คนะคะกบจะทำแกงเขียวหวานให้สามีเนาะ ที่พูดมาเนี่ยมีแต่อาหารสามีเลยเนาะดูดีกบรักสามีมากแค่ไหนแหม ได้ยินไหมที่รัก โอเคค่ะเพื่อนๆก็อย่างที่บอกเนาะเพื่อนๆจ๋ากบว่าราคาของอ่ะมันมันแพงขึ้นนะเท่าที่กบสังเกตนะทุกๆครั้งเวลากบไปจ่ายไปจ่ายตลาดนะ แต่ก่อนอาจจะไม่ถึงร้อยนะคะเพื่อนๆแต่เดี๋ยวนี้ค่าของเหมือนกับ แพงขึ้นหรือเปล่านะ <laughs> มาคุยกันดีกว่าค่ะเพื่อนๆจริงๆนะคะกบว่านะของเนี่ยรู้สึกว่ามันตรงนี้อาจจะเป็น ที่ออกกำลังกายสามีนะคะอาจจะรกๆนิดนึงเพราะบ้านของกบแคบมากนะคะ กบว่านะอ่าของเนี่ยเหมือนกับเหมือนกับอะไรอ่ะเหมือนกับราคามันแพงขึ้นนะคะเพื่อนๆไม่รู้สิเท่าที่กบไปจ่ายตลาดทุกๆครั้งเนี่ยก่อนหน้านี้มัน มันไม่ถึงไม่ถึงร้อยนะคะเพื่อนๆแต่หลังๆมาเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นร้อยร้อยขึ้นนะคะ ก็ไม่รู้สิกบก็ซื้อของปกติโอ้ได้แตงลูกเล็กมาด้วย นี่แตงลูกเล็กของกบ <laughs> โอเคกบก็จริงๆกบบอกเพื่อนๆไปไม่หมดหรอกนะคะว่ามันมันมันก็อยู่ในถุงซ้อนๆกันอยู่นี้ โอเคค่ะเพื่อนๆ กบขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆที่รับชมคลิปวิดีโอของกบนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกเม้นต์ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกการติดตามนะคะเพื่อนๆขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันนะคะขอบคุณมิตรภาพดีๆที่มีให้กบเสมอทุกวันทุกคลิปนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะเพื่อนๆรักเพื่อนๆทุกคนค่ะบ๊ายบาย อ๋อ กบก็อยากจะเป็นกำลังใจนะคะเพื่อนๆอ่า ท้ายคลิปนี้กบก็อยากจะ ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะคะที่ผ่านกฎแล้วก็ยังเพื่อนท่านไหนที่ยังไม่ผ่านกฎเพื่อนๆก็สู้ๆนะคะเห็น กบไม่แน่ใจหรอกนะคะว่ากฎมันมีเพิ่มขึ้นมาอีกหรือเปล่านะคะส่วนเพื่อนที่แบบยอดวิวน้อยๆแบบกบเนี่ยก็ ก็สู้ๆนะคะเพื่อนๆก็สู้ๆนะคะทำไปนะคะเดี๋ยวทำ อ่าคือยังไงคะก็ ก็ถือว่าเราอ่ะผ่านมาแล้วก็สะสมเนาะสะสมเงินไปทีละนิดละนิดนะคะอย่างกบอ่ะอย่างที่กบเคยบอกเพื่อนๆไปว่ากบอ่ะได้ อ่าเงินส่วนมากเงิน YouTube ของกบนะก็ สามเดือนนะคะสามเดือนได้หนึ่งครั้งกบพูดจริงๆนะคะสามเดือนได้หนึ่งครั้งนะคะก็ถือว่าเป็นค่าขนมนะคะมันก็มีความสุขอย่างที่บอกนะกบก็ไม่รู้จะทำอะไรนะมันก็ถือว่า อ่า YouTube ก็เป็นงานของกบไปแล้วนะคะเพื่อนๆถึงแม้ว่ายอดวิวจะน้อยนะคะก็ไม่เป็นไรค่ะทำไปเรื่อยๆก็กบก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกท่านเหมือนกันนะคะทำไปเรื่อยๆนะคะก็เก็บเล็กผสมน้อยไปเนาะเรามันยอดวิวน้อยแต่ก็ แต่ก็ถือว่าสะสมไปนะคะดีกว่าอยู่เฉยๆเนาะเพราะว่า ทำทำได้ ยังยังยังไงดีอะคะ ก็ ทำทำไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ อ่าเดี๋ยววันหนึ่งถ้ายอดถ้าถ้าคลิปปังก็ก็ดีนะคะแต่ถ้าถ้าคลิปไม่ปังก็ไม่เป็นไรนะคะเพื่อนๆถือว่าเราอะทำด้วยในสิ่งที่เราชอบเนาะทำในสิ่งที่เราชอบก็ก็เป็นกำลังใจนะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะแต่กบก็อยากจะขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่คอยมาเติมกำลังใจให้กบเสมอเลยนะคะเพื่อนเก่าๆนะคะกบก็ไม่ เพื่อนใหม่ๆส่วนมากในคลิปกบก็ไม่ค่อยมีนะก็น้อยๆนะน้อยมากนะคะกว่าจะแบบประมาณว่า น้อยนะคะที่จะมีเพื่อนใหม่เข้ามาอาจจะมี คนหนึ่งสองคนต่อคลิปนะคะ แต่ที่ยังเหนียวแน่นนะคะแต่ที่ยังเหนียวแน่นก็คือเพื่อนเก่าๆยังไงกบก็ขอบคุณมากๆนะคะที่ ที่เป็นกำลังใจให้กบเสมอนะคะเพื่อนเก่าๆนะคะกบก็ขอบคุณจริงๆนะขอบคุณจากใจนะคะ ที่คอยมาหยอดกระปุกให้กบนะคะทุกวันนะคะยังไงก็ขอบคุณจริงๆค่ะโอเคกบไปแล้วนะคะขอบคุณเพื่อนๆนะคะบ๊ายบายแล้วเพื่อนๆทุกคนค่ะ